สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง YouTube บ้านสวนยิ้มละไมค่ะ วันนี้เราพาทุกท่านมาพบกับบอนสีที่เรียกว่าสวยแล้วก็ฮิตเป็นกระแสมากๆค่ะ ก่อนอื่นฝากทุกท่านกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมบอนสีนางไหมค่ะ ซึ่งหลายๆท่านน่าจะเคยเห็นกันแล้วนะคะ นี่คือบอนสีนางไหมที่เรียกว่าเป็นบอนป้ายนะคะ นางไหมสาวใช้ในวรรณคดีค่ะ เมื่อเราเริ่มเข้ามาในวงการการดูแลแล้วก็เลี้ยงบอนสีนะคะ เราจะได้ยินชื่อคำว่าตับค่ะ ซึ่งคำว่าตับนั้นเป็นการจัดกลุ่มของบอนตามลักษณะและสีสันของใบค่ะ ตับของบอนสีที่นิยมเลี้ยงกันมากในอดีตก็คือ ตับขุนช้างขุนแผน ตับนก ตับพระอภัยมณีค่ะ ในส่วนของตับขุนช้างขุนแผนมีบอนสีหลากหลายสายพันธุ์มากๆนะคะ บอนสีหนึ่งในสายพันธุ์ที่อยู่ในตับขุนช้างขุนแผนก็คือ นางไหมนี่เองค่ะ ถ้าดูลักษณะนะคะจะเห็นว่านางไหมมีแถบสีแดงไปทับอยู่บนใบสีเขียวๆ เหมือนกับการจับพู่กันเอาลงมาป้ายบนใบสีเขียวๆเลยค่ะ ก็เลยกลายเป็นที่มาของคำว่าบอนป้ายนั่นเอง มาดูเรื่องราวของบอนสีสายพันธุ์นี้ที่มีชื่อว่านางไหมกันนะคะ ผู้ที่ให้ชื่อสายพันธุ์นี้นะคะ นางไหมนะคะ ก็คือคุณเปลื้องสุเดชค่ะ แห่งถนนนครสวรรค์ ถ้าเราอ้างอิงถึงปริญญานิพนธ์เรื่องการสำรวจการปลูกบอนในกรุงเทพมหานคร และจังหวัดใกล้เคียงค่ะ โดยนะคะ คุณธำรงกิติปกรณ์ค่ะ มีการเขียนระบุไว้ว่าลักษณะของนางไหม ใบเป็นพื้นสีเขียวค่ะ มีเม็ดเล็กสีขาวกระจายทั่วใบ และมีป้ายสีแดงทับค่ะ กระดูกมีสีแดง เส้นแดง ก้านพื้นสีสมอ เรียกว่าเป็นสมอแก่ค่ะ ค่อนข้างดำ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของนางไหมที่สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สวยแล้วก็อ่อนช้อยแล้วก็หวานมากๆเลยค่ะ ซึ่งนางไหมนะคะ เป็นหนึ่งในตัวละครของวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนค่ะ เป็นสาวใช้ของนางสร้อยฟ้า พระราชธิดาของเจ้าเชียงอิน ผู้ครองเมืองเชียงใหม่ กับนางอับสรผู้เป็นพระมเหสีของเจ้าเชียงอินนั่นเอง นางสร้อยฟ้าที่กลับกลายเป็นคนพลัดถิ่น เนื่องจากต้องจากถิ่นเดิมทางเหนือมาอยู่อยุธยา และแน่นอนค่ะ นางสร้อยฟ้าเป็นบอนสีอีกชนิดหนึ่งค่ะ ที่อยู่ในตับขุนช้างขุนแผนนะคะ ซึ่งนางสร้อยฟ้าเองเนี่ย ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีฝากคอมเมนต์มาให้ดูหน่อยนะคะ ว่านางสร้อยฟ้าหน้าตาเป็นยังไงค่ะ เพราะแอดก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันค่ะ ซึ่งบอนสีนางไหมนะคะ ก็จะมีความคล้ายกับบอนสีขุนศรีวิชัย แล้วก็จะมีความคล้ายกับพระพันวษาเขียวค่ะ แต่ก็มีความแตกต่างกันนะคะ ซึ่งต้องสังเกตให้ดีๆค่ะเพื่อนๆ ใครรู้บ้างคะว่าขุนศรีวิชัยกับนางไหมต่างกันตรงไหน และพระพันวษาเขียวกับนางไหมเนี่ยต่างกันตรงไหนคะ พิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะเพื่อนๆ ซึ่งถ้าเพื่อนๆสังเกตให้ดีๆนะคะ ก็จะเห็นว่าใบของเขาเนี่ยมีการป้าย ซึ่งป้ายแค่ครึ่งเดียวค่ะ ป้ายสีชมพูฝั่งหนึ่งฝั่งเดียว แล้วก็สีเขียวเนี่ยประสีขาวที่มีจุดสีขาวๆเนี่ยก็จะอยู่อีกหนึ่งฝั่ง เขาก็เลยกลายเป็นสีของเอกลักษณ์ของนางไหมนี่เองค่ะ แล้วก็ว่าเรียกว่าเป็นบอนป้ายที่มีราคาค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะ ต้นเล็กๆก็ยังอยู่ที่เล็กๆเบบีเลยนะคะ ก็ยังอยู่ที่ประมาณ 290 บาทขึ้นไปนะคะแล้วก็ถ้าต้นไซส์ใหญ่ขึ้นมาก็ราคาก็เป็นพันค่ะ แต่ก็มีความสวยงามที่โดดเด่นค่ะ อันนี้ก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจอยากจะมีไว้ครอบครองนะ ก็สามารถที่จะไปดูนะคะ ในช่วงที่ มีการจัดงานต้นไม้หรือว่าบอนสีได้เลยค่ะ ช่วงนี้ก็มีออกมาให้เห็นเรียกว่าเยอะพอสมควรนะคะ เรามาดูในเรื่องของสีก้านนะคะ สีก้านของนางไหมค่ะ ออกเป็นสีดำออกจะคล้ายๆกับสีกลีบสีบัวนะคะ แต่ว่าก็คือคล้ำกว่าค่ะ แล้วก็ลักษณะของใบเพื่อนๆเห็นได้เลยว่าจะมีแบบว่าลักษณะคล้ายๆกับผีเสื้อเลยค่ะ สวยมากๆเลยทีเดียวค่ะ ก็แนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยกำลังหาบอนสีที่อยากจะแบบดูสวยงาม แล้วก็มีความแบบ เอกลักษณ์ของตัวเองค่ะ ก็แนะนำเป็นบอนสีนางไหมค่ะสำหรับในเรื่องของการใช้ดินนะคะ ก็ยังใช้เป็นดินใบก้ามปู ก็ดินใบมะขามนะคะ แล้วก็ผสมกับปุ๋ยที่เป็นปุ๋ย อาจจะเป็นมูลไส้เดือนหรือว่าปุ๋ยคอกก็ได้ค่ะเพื่อนๆ แต่ปรุงดินให้เป็นดินที่โปร่งขึ้นนะคะ แล้วก็นอกจากดินโปร่งแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ดูเรื่องของการรดน้ำด้วยนะคะ อาจจะวันละ1ครั้งก็ได้ค่ะ นะคะ ก็วันนี้นำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของบอนสีนางไหมค่ะ ก่อนที่เราจะปลูกก็ลองดูนะคะว่าชนิดไหนเป็นชนิดไหนค่ะเพื่อนๆ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ